น่าจะเดือดอยู่นะ
ฝีมือไม่มากครับฝีปากยืนหนึ่งอ่ะ
<laughs> โอเค โอเค
สกี
เอาเลย
จะเดือดอยู่นะ
ทาว โฮลี่ชิตผม
ล่างนะข้างล่าง
ครับพี่ข้างล่าง น็อกอีกหนึ่ง
ผมชิดอยู่ผมชิดอยู่
ด้านบนไม่มีพี่ น่าจะรถไฟโนนมั้ง
มันไปไหนอะ
รถไฟโนนมั้ง
อ๋อนู่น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 
ไหนไหนไหนนู่นโอเคโอเค
ไม่รู้ว่าผมวิ่งตาม
มึงจะไปไหน
ครับพี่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 ดูตามตามโอเคหมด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 
เขาไม่รู้ว่าผมวิ่งตามผมเปิดปิดเสียงอยู่
<laughs>
มีไม่มีใครเก็บล็อกคอมา
ก็ไม่เก็บอ่ะพี่
ตรงผมมีล็อกคอ
แต่ฮอจะพังอ่ะพี่ขับตามไปเรื่อยๆจะพังก็จะพัง โดดโดดโดดหนีหมดเลย <laughs> เจอแม่นไป
ตัวนี้ก่อนเอาตัวนี้ก่อน
ครับพี่ครับพี่ น็อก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 
เออมันโดดแยกมันโดดแยกกัน
สโนว์บอร์ดมา ด้านบนด้านบนด้านบนเยียบ
สโนว์บอร์ดวัด เจ็บหนักมากสโนว์บอร์ดอะ
ครับพี่
กลับ
เอาตัวนี้ครับ น็อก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 หนึ่งตรงนี้น็อกหนึ่ง แล้วสโนว์บอร์ด
หนึ่งอยู่
มันไปไหนพี่
นี่อยู่กลางทางนี่
โอเคโอเคโอเคคอยหนูสไลด์สองให้ ไม่เห็นไม่เห็น
ตี ตีนี้หรือเปล่าวะมันจะมาเก็บเพื่อนมันหรือเปล่า
อ๋อเห็นแล้ว โอ้ยไม่โดน
ดอกเดียวดอกเดียวดอกเดียว
เอ้ยไม่โดน
เดียว
พยายามอยู่โอ้โห โอ้โห โอ้โหไม่โดนเลย
อยู่ไหนอยู่ไหนมาให้หน่อยอยู่ไหน
มันวิ่งเร็วมากเลยพี่คาร์รบกวนอ่ะ
นี่ ดอกเดียว
เนี่ยผมอยู่
โอ้ยดอกเดียวอีกแล้ว
เออ กลับไปพี่ ครับพี่ ขึ้นบนใช่ไหม
ดอกเดียวอีกแล้วดอกเดียวอีกแล้ว
ดอกเดียวอีกแล้ว
ดอกเดียวอีกแล้วเออ
เออ <laughs> ดอกเดียวดอกเดียวเอาลูกสองวะ
แม่งปั
เออมันปั๊มอย่างเดียวเล้ย
มสามทีอ่ะ เออ แล้ววิ่งโคตรไวเลย
หนูสไลด์ยิงไม่โดนเว้ยอย่าคาดหวังเลยแม่งไวชิบหาย เฮ้ยสโนหน้าผม
อัพกง อัพเกรดไม่เอากันแล้วนะ ไปลุยลุยลุย
พิมพ์
ไม่เอาหิว
โอ้โหตีเยอะไปแล้วไป
ลุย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 
ลุยนะโอเค
โอเคโดนแฟด
ไปเจอป้าปืน
หมดนะ เออ
หลังพี่นัทน่ะ ไม่หมด
นึกว่าหมด
เหมือนจะมีสองตี้มั้งพี่ดูเห็นมันยิงน็อกกันอะ
ชีวิตวุ่นวายอีกแล้วหล่น
ใช่ใช่ใช่เหลืออีกตีหนึ่ง โอ้บนหลังคาเหรอ
หลังหินหลังหิน
โอเคพี่ชาร์จเลย
คัตเตอร์ไปแล้วนะคัตเตอร์ไปแล้วนะ
โอ้ โห นัดเดียวนัดเดียวโอ้
สวยนัดเดียว
ย
นัดเดียว นัดเดียวอีกแล้ว
ดอกสุดท้ายเลยอ่ะ จริงๆดอกสุดท้ายเลยเมื่อกี้
<laughs>
ผมชอบมากเลยวันนี้ผมได้ประโยคเด็ดแล้ว ขาดไม่เดียวขาดไม่เดียว
ขันเม็ดเดียว
เป็นเดียว
จริงอ่ะมันยิงจนเจ็บเจ็บแบบ
ก่อแตกแล้วมันเจ็บแล้วมันยังจะไอ้นี่กันได้อีก
ไม่รู้จะเจ็บยังไงอ่ะ
<laughs>
ไหนมาดูฝั่งนี้สิ
โอ้ยโอ้ยเยอะเยอะเยอะ
อุ้ย
นั่นไงกู
เยอะเยอะเยอะ
พี่นัทข้างหน้า
ว่าแล้ว
พี่บอลหนูสไนด์อะ น็อกหนึ่ง
ครับ
เกาะแตก
ตัวเดียวเหรอ
น็อกอีกหนึ่งอะเอ้ยเจ็บ
ผมเห็นตัวเดียวอ่ะผมเห็นตัวเดียวอ่ะ
เจ็บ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 สวยสวยพี่
น็อก
ไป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 ทางนู้นต่อ
เกาะแตก
เอานี่ฝั่งนู้นเขาเอานี่
สลิง
อุ้ย
<laughs>
ไปยิงผมวะ
ผมยิงไปตัวเนี่ยมันน็อกอ่ะ
ใช่ใช่พี่เรายิงไปสามแล้ว
ผมเอาโหลดแบบ
น็อก
ผมงงตรงที่ตัวที่ยิงกับพี่ตีอ่ะที่ มันจะยิงอยู่ตรงไหนได้วะ
บางทีเขาเก็บเกาะมาเยอะไป
ตายเลยตายเลยตายเลยหมดหมดตีหมดตีพี่
สวย
ให้คนอื่นเขายิงมั่ง
ครับพี่
สงสัยมันไปเก็บ airdrop มาสองลูกอะแล้วมันไม่เก็บไม่แบ่งเพื่อนเลย
ใช่โอ้โหเกาะใช่เกาะม่วงแบบเยอะมาก
เกาะ 8แผ่น
เอ๊ะ
ผมก็ลืมปั๊มต้นเกมนะ
เปิดเหรอ
อุ้ย โอ้โห
อุ้ย
เปิดเหรอตรงเนี้ย
โอ้โห โอ้โห
อุ้ยอุ้ยอุ้ยพี่ตีไกลมาก แป๊บนึง พี่ตีเยอะใช่ไหมหนูก็ได้ไป
โอ้ยดีไม่เข้าหัว เปล่าสไนทางนู้นนะครับ
อ๋อที่พี่ mark อะนะ
ใช่
โอเคโอเค
mark ไม่โดนว่ะ
โอ้ยนู่นเลยเหรอ อ๋อพี่บอล mark นี่หว่า
โอ้ยเดี๋ยวผมจัดการให้เดี๋ยวผมจัดการให้
โดนเมื่อกี้ผมโดน
นู่นน่ะทางนู้นน่ะ
โอเคโอเคโอเคพี่
ไอ
อ๋อหนูเห็นแล้วบนแทงบนแทง
ไหนวะ
ตายตายตาย แล้วก็ตรงพี่บอล mark ตรงนู้นเลยเหรอ ตรงพี่บอล mark หนูยังไม่เห็นนะ
ใช่อยู่ฝั่งโน้นเลย
โดนไปดอกเดียวร้องเลยเมื่อกี้
หนูเห็นนอกวงอ่ะ
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว ก่อแตก
อุ้ย
ล้ม
มีสไนอ่ะ ไปเปลี่ยนเล่นเป็นเล่น snipe ได้ไหมเนี่ย
ไม่เห็นละ ไม่โดน
แต่ไกลๆไม่มีให้ชาร์จเลย
อุ้ยตายตายตายพี่ ตายเลย
สุดยอด ผมเห็นอยู่ หยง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 อยู่ โอ้ยสบายแล้ว
สบายแล้ว
ตัว หมดแล้วแหละ
บอดแล้วพี่
ผมก็งงเฮ้ยมันแตกได้ยังไงวะ
ยิงกับพี่บอลที่ยิงกับพี่นัทอยู่นั่นแหละ อุ้ย ยิงเอ้า
มา
ยิง เหี้ยผม
อุ้ยไม่โดน
รอดูพี่นัทอยู่
สัน ไม่โดน
<laughs>
นี่สวยครับพี่ สวยมากค่ะ
ไปไหนเนาะสกีเท้าอีกแล้ว
มีตัวครับพี่
เชื่อมันเป็นเมืองสีส้มอ่ะมันชอบมีคนไง
ไม่มีคนตามมาโอ้ย
เลยอยากลงแบบเดือดเดือด
เดือดเดือดอะเข้าใจนะแต่
โอ้ยไหนข้างบน
แล้ว
ไม่มีลงเนี่ย
พี่เก็บเลย
มีข้างบนน่ะ
ข้างหลังมีนะข้างหลังมีวิ่งมาแล้ว
หนึ่ง
น็อกหนึ่ง
ตรงนี้น็อกหรือยังไม่น็อกเนี่ย
น็อก
น้ำบนน้ำบนน้ำบนตัวหนึ่ง เอ้ย น็อกใช่ไหมพี่
คนไฟเขาดิ
ปืนผมบั๊กว่ะ
ซ้ำไฟก่อนพี่เดี๋ยวเผา
Hello po.
เปิดไม้โบ้ยอย่าไปฟังพี่
ผมพูดว่าอะไร
<laughs> ผู้หญิงอย่าใจอ่อนพี่ยิงมันยิงมัน มาแล้วมาแล้ว อุ้ยเจ็บ
อุ้ย
สวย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 
นี่ไง
ผมอยู่พี่ตีนะ
อะไรพี่อยู่กับพี่ตีปลอดภัยพี่
หรือเปล่า
อุ้ยพี่บอลหนักมาก
มาหาหนูต้องไปช่วยแล้วว่ะ
มันอยู่กับผม
วิ่งวิ่งหนูกำลังวิ่งไป
เขาเหลือสองตัว
ไป
โอ
ครับอุ้ย
้
ตัวสองตัว เดี๋ยวเอาตัวตรงพี่บอลก่อน
เจ็บหนักอะไอตัวที่บนฮอไอตัวขับฮอเจ็บหนักเลย
เออ นี่สองตัวเนี่ยไป
ตัวขับฮอเจ็บหนักเลย
น็อก
ระเบิด
สวย
สวยแต่หมด
เออ
เรียบร้อย นำหน้า
อีโคโน
โคอีโค
อีโค โออีโคอัป
เฮ้ยมีฮอมาอีก
ออมา
เกรดแล้ว
จากไหนอะ อ๋อเก็บแผกเขา
ฮอมาไหนอ่ะเอ้ย
เก็บเพื่อน
มันขโมยฮออ่ะ
เก็บแผกเขา เฮียไม่กล้าช้าหรอพี่
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
ลูกสองเปล่าวะ
ผมก็ไม่กล้าชาร์จ
ไม่ใช่หรอกไม่ใช่ไม่ใช่ผู้หญิงไอตัวผู้หญิงที่ผมยิงตายไปตัวแรก
อืม
ไม่ตึงไม่ตึง
เข้าปะล่ะถ้าเข้าผมซ้อน
เลยเขาเลย
เนี่ยนะมันอยู่กับผมพี่
นี่อยู่หน้าอัดแล้วนี่อยู่หน้าอัดนี่
สโนออกเหรอ่ะ
ได้
น็อกน็อก
ไปตึง
สโนว์
น็อกน็อก
ไปตึงเออ
สวย KFC ก๊อป
โอ้ เฮ้ยอีกตี้หนึ่งเหรอ
ใช่ใช่อีกตีหนึ่ง
ตัวผู้หญิงของผมมันแคน SD อ่ะ
มันเก็บแท็กไอตัวนั้นในพี่ที่มันพูดถึงอะไม่งั้นมันไม่ขับฮอมา
อืม
น่าจะสองตีอะที่พี่บวกอะ
เข้ากันแบบตึงๆครับ
มันสองตีนี้น่าจะบวกกันอยู่อะแล้วพี่เผลอเข้าไปอะน่าจะใช่อะ
ใช่อยู่ระหว่างกลางกระสุนสองตี้พอดี
<laughs> อุ้ยอุ้ยอุ้ยเยอะเยอะเยอะ
ติดเนินข้างเขาเลยอ่ะ
บอดบอดตามหลังมาแล้วอ่ะ
ไปเลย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 มันไม่ยิง
ช่างมันช่างมัน มันยิงเอ้า
เฮ้ยมันเก็บมันเก็บ
มีคนเก็บแล้ว
เปิด
โอ้โหเยอะ พี่นะไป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  มันไม่ยิงมัน
7 วิครับ7วิ
ไม่
คนละตี้แล้วน่ะ
จะเอาเหรอพี่
นู่นไปลูกไกลเลยพี่
นี่เหลือเอาดิมีตัวเดียวอ่ะทำไมไม่เอา
เอาได้
เอาผมลงเสริมอุ้ย
น็อก โอ้โหอย่าแค่เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
ไม่สอง เฮ้ยไม่เห็น
ป่ะได้ป่ะอัดได้ป่ะ
น็อกหนึ่ง
หนีหนี
อุ้ยเกาะแตกครับโอ้โห
โอ้ยไม่ทันว่ะ
เกาะแตกไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรพี่ ไม่
ไม่เป็นไร
กี่ตัว
ตายเกาะแตก
ผมพลาด เองผมเห็นตัวเดียวขอโทษ
โอเคเขาชุบได้พี่ อ๋อพี่เพิ่งโดดด้วยว่ะพี่เก็บของพี่เก็บของเลยใช่ใช่มันเยอะมันเยอะ
โอ้โหตรงนี้ยิงกันอีก
กินน้ำ
พี่จุกก่อนพี่จุกก่อนมันหนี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 แล้วหนีแล้วหนีแล้วเยอะเยอะเยอะพี่
นี่ก็มี
เยอะเยอะ
ผมจะลงมาเอาเจ็ตให้มีคนเก็บไปซะก่อน
<laughs> พี่บอล
โอ้ยไม่น่าเลยเห็นตัวเดียว
มาอะไรพี่มาอะไรพี่ เฮ้ยเมื่อกี้ผมเกือบสวยแล้วเมื่อกี้ผมก็เกือบเก็บอีกตัวหนึ่งได้แต่เพียงแค่มันสไลด์ตีเฉยๆไม่ต้องรีบพี่50 วิ เดี๋ยวชุบรอบสองก็ได้ถ้าไม่ทัน
ได้เหลือๆเลยเนี่ยอุ้ยพอดีเลย
อุ้ยอุ้ย ไปไปไป หนู
<laughs> เร็วไอ้หนู มาใส่เร็วหนู
โอ้ย
<laughs> หนูบิด
ขับ
หนีหนีหนี
รถข้อมือไม่แข็งเลย โอ้โห มันเป็นยังไงเนี่ยกับมอไซค์เนี่ย
<laughs> หนูอย่าดื้อหนูหนูอย่าดื้อ <laughs> ต้องเจิมหน่อยแล้วพี่ตี
อุ้ยเพียบเลยว่ะเพียบเลยโหลด
โอเคพี่หนูพอแล้ว
มาเซตใหม่
เซตใหม่เซตใหม่เซตใหม่พร้อมพร้อมพร้อม
เดี๋ยว
ครับพี่
เอาลงเอาปืนชาร์จก่อนไม่
การออกอีกแล้วช้า
สโนว์บอร์ด
สโนมา
แล้วก็
ลุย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 
เยอะพี่ถอยสามสามสาม
สอง
ลงยิงเลย ว้าวว้าวเอาตีนี้ตีนี้เอาตัวนี้ น็อกหนึ่ง ระวังปั๊มมือปั๊มมือหนูชี้ให้ โอเค
โอ้ยเต็มเลยเต็มเลย
โอ๊ย ป้อมไม่แตก โอ้โห
ไม่รู้ไม่รู้ผมหนีก่อนผมหนีแล้ว
เฮีย
เก่งมาจากไหนไม่รู้แต่ผมหนีแล้ว
เฮีย
ล้ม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 อีกหนึ่ง
ว้าวตรงหนูเพียบเดี๋ยวนี้หนูหนีมาหนูหนีมา
อีกตี้ดันมา ตี้ดันมา
หนูปั๊บก็แป๊บนึง มาพร้อมพร้อมพี่
โอ้ยไม่ทัน เล่นขอบวงกันเต็มเลย
อาดผมเล่นไม่ได้นะผมไม่มีเกาะ
โอเค ไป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 หนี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 ก่อนหนีก่อน
หนีเลยไม่ต้องดึงแล้ว ทันแล้ว
มันบินมันบินมันบินกันหมดเลยอ่ะ
อีตี้แม่งมาไอตี้โหดด้วยตี้เนี่ย นั้นเดี๋ยวพี่ไปเก็บเลยเดี๋ยวผมหารถอีกคันนึงเดี๋ยวไปแยกกัน
พี่บอล พี่บอลเอามอไซค์ออกเลยนะ เอามอไซค์ลงไปเลย
ผมจะยิงคัตเตอร์แล้วผมวิ่งไป
โอเค เจาะแจ๊ะ ผมรอดผมรอดผมรอดพี่ผมรอด
โอ้
ทำงานกันเป็นทีมอะ
ไม่ผมจะกลับไปเก็บกล่องเขาไอตัวที่อุ๊ยอุ๊ย
50วิครับ
ครับพี่
มาแล้ว ไอตัวที่ผมยิงไว้อ่ะ ผมแม่งยิงเข้าเลือดเลย กำ
หนูไม่มีเกาะแล้วอะพี่ไม่มีเล่นอะต้องถอยก่อนอะ
ถอยก่อนถอยเลยถอยเลย ไม่มีอะไรเล่นเลยต้องถอยอย่างเดียว
ใจเย็น
โอ้
อ่ะ
เนี่ยเจาะแจ๊ะ
โอ้ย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 
ตายนะมึงตายนะ ผมน็อกไปหนึ่งตัว
ครับพี่ครับพี่สวยสวยพี่
ชุบกันอยู่
เออน่าจะซ้ำไม่ได้พี่ไม่มีอะไรเล่นเลย
โอ้ยวง
เล่นไม่ได้ด้วยผมอ่ะ
เล่นไม่ได้
เกาะไม่มีเล่นด้วยอุ้ย
โอเคผมจะเกาะแล้ว พี่ตีหนีนะหนีเลยพี่
อุ้ย โอ้หนีไม่ได้ดิ
อืมเก็บแพ็คให้พี่
อุ้ย JK
โอ้ my god
ล้มไปสอง
โอ้พี่โอเคเดี๋ยวไป
ไม่เป็นไรไอ้วงปิดไม่ทันแล้วอาจไม่ต้อง
ไม่ทันเหรอ
ไม่ต้องมา ใช่ใช่วงปิดจบเลย โอ้ โอ้ย ล้มไปสองอ่ะตีเนี้ย เสียดายเขาชุบทันกันอยู่แล้ว
ก็ว่าทำไมกล้าใส่เรานะ JK ทั้งนั้นเลย
เฮ้ยแฮกอยู่แถวนี้อ่ะมันอยู่ไหนวะตัวแฮกอ่ะเฮียหนูโดนแฮกสองรอบไปเนี่ย
ซ้ายนั่นน่ะเพิ่งลงอ่ะนั่นแหละ
น็อกน็อก
เอ้ย เก็บของเลยโอเค้
โอ โอเคอีกแล้ว
มันจะขับรถมาชาร์จอัดนะนั่นน่ะ
ได้หมดอ่ะหนูถือซองอยู่เดี๋ยวหาที่เล่นก่อน
ผมไม่ได้หิวนะแต่
ครับพี่ครับพี่
อยากได้โหลด อะไรก็ได้ที่มัน
เยอะเยอะเยอะพี่ระวังแถวขวานะ แถวขวาเยอะพี่นี่ไม่รับ
แต่พี่นัทเก็บเลย
เก็บเลยเก็บเลยพี่
เก็บกล่องเขาเลย แม่งนอนอยู่
เก็บเลยเก็บเลยผมพอเล่นได้แล้วผมขอแค่กระสุนอย่างเดียวพอ
โอเคพี่พร้อมพร้อมพร้อม
เฮ้ยแต่นายสองหัดอยู่
ครับพี่เห็นละ
อัดกระสุนเยอะเหรอ
ใช่ใช่ใช่กระสุนเยอะ
โอ้ถ้ากระสุนเยอะลุยได้ อย่าลืมยิงเดี๋ยวกระสุนหมด
ระวังซ้ายนี่นะหนุนหนีไอ้ตีซ้ายมาแล้วก็ตีโน้นมี
ไม่เราอะเราสองคนอะมาอยู่ตรงนี้กันก่อนหาที่หลบก่อน
ไม่ตรงนี้ เดี๋ยวพี่มันหลบยากว่ะเอาตรงไหนพี่
ถอยก่อนก็ได้นะ
ด้านหลังเหรอ
ถอยให้สุดเลยเออ
โอเคด้านหลังได้
น่าจะเป็นผมยังรอดอยู่นะอย่างเนี้ยรับรองกูขึ้นรถถังแน่ตาย
ผมว่าตาย
แบต
ทำขับรถถังอะผมตาย
พี่นัดเอาโหลดแล้ว
หน้าผมหน้าผม
ครับพี่ ซ้ายมา บอทพี่ไม่เป็นไรสโนว์บอร์ดมา
แล้วละธโนมาแล้ว
บอดมา
เรียบร้อย
ข้างบนมีนะข้างบนมีนะ
ธโนขวาอีกตัว
มันกำลังบอกเพื่อนมึงอย่าเข้ามานะ JK
อุ้ยแล้ววงสุดยอดมาก แต่แค่นี้แม่ง8ตัว
เดี๋ยวหนูดูซ้ายให้ซ้าย มา
Find the hacker nearby, quickly. System hack.
แต่สโมกขวาพี่นัทอ่ะนั่นน่ะ
โอเคโอเคโอเค อืม
บอดมา
ขวาขวามาแล้ว
System online.
สวยพี่
Chip terminal is almost ready.
โอ้ยเหี้ยกระสุนไม่มีเล่นกระสุนไม่มีเล่น
เออตัวนี้แหละตัวนี้แหละ
มานี่ที่หนูอุ้ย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 
ได้แล้วได้แล้วไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
ซ้ายพี่นัทจะยิงอัดอยู่
นะมันเปิดจุดแล้วมันเปิดจุดแล้ว
แป๊บนึงปั๊มก่ออยู่
Find the hacker nearby.
ใจเย็นๆใจเย็นๆ
The safe zone is collapsing.
อย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะออกซ้ายมาแล้ว
ครับครับพี่
โอ้ตัวปลอมตัวจริงอยู่นู่น
โอเคโอเค
แต่
เจ็บดีเจ็บดี
เต็มตี้เหรอ
ใช่ใช่เต็มที่
ไหว KFC เตยไอ้ก๊อฟ
สวย
เดี๋
System online.
ยวเก็บขวาให้
ผมยิงล้มไปสองแล้วอ่ะ
น็อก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 
สวยอีกตัวเดียว
ตายหมดด้วย
โอ้โห
เย้
พี่นัท โอ้ย สุดยอดครับพี่